สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel สอนเบสนะครับอีกทีหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการตั้งสาย drop D ครับบางคนครับนะ <laughs> บางคนแบบทุกคนนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ดังเช่นมาตรฐานเวลาเราตั้งสายเล่นกันนะครับ สายบนสุดอาจจะเปลี่ยนเสียง E นะครับแล้วก็ A แล้วก็ตามมาด้วยอะไรฮะตามมาด้วยD นะครับสายนี้นะ แล้วก็เสียง G แต่เวลาเราเล่นจริงๆแล้วครับวิธีการ drop D ส่วนมากเขาจะหมุนสายข้างบนครับให้ต่ำลงมา2 step เลยจากเสียง E อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ E ถัดมาก็จะเป็น E D sharp แล้วก็ D ส่วนมากเขาจะ drop D ครับ วิธี drop D ก็หมุนยานลงมา ถ้าใครมีเครื่องตั้งสายก็ดีครับดูเครื่องตั้งสายไปเลย เครื่องมันเป็นเสียง D ไปเลย ใช่ครับนี่ก็คือตั้งสายเป็น drop D ไปเลย กล้องโฟกัสไหมเนี่ย นะครับนี่ก็คือตรงนี้เป็น D อ่ะโฟกัสที่หน่อยต้องมือแตะนิดหนึ่งโอเคครับนี่ก็คือ drop D ของผม เสียงมันจะยานประมาณนี้เครื่องตั้งสายจะเป็น D ดีละแต่นะครับประโยชน์ของมันในการ drop D นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราเล่นสายข้างบน ปกติ E จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะดันขึ้นมาตรงนี้เราจะมาเล่นเสียงแบบ Open D ได้เลย แล้ว E อยู่ตรงนี้ครับ นะ D D sharp พี่ชายน้องชายมันเนาะแล้วก็ E อยู่ตรงนี้ ดังนั้นมันก็เหมือนกับเสียงเส้นนี้ คล้ายๆกันเลยแต่เวลาเล่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับมันจะได้สนุกสนานกันเลยมันต่ำลงไง มันต่ำลงเนาะ ต่ำลงเลย <laughs> จำไม่ได้ละเพลงนะอาวินเจใช่ป่ะนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เวลาเล่นดีนี่คือวิธี drop วิธี drop ที่2ที่จะง่ายขึ้นครับเวลาอยู่บนเวที ขอใส่เป็นเสียง E คืนครับ เทคนิคของผม ส่วนตัวครับ เทคนิคที่1ดีกว่าในกรณีที่มันมีเครื่องตั้งสายใช้โทรศัพท์ครับ <laughs> แต่มันจะช้าหน่อยผมจะใช้วิธี harmonic ครับสายบนสุดปกติแล้วจะเป็นเสียง E ใช่ไหมฮะมันจะตรงกับตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ ใช่ไหมครับแต่รอบนี้ผมจะ harmonic ตรงนี้แล้วเอาตำแหน่งให้มันอยู่ตรงนี้ให้มันเป็นตำแหน่ง D ครับ ตอนนี้มันยังบักเข้ากันใช่ไหมฮะผมจะใช้แบบให้มันเสียงมันทับกันครับ เลยละ มา C เลย โอ้ยาวไป ครับ ใกล้เคียงครับผมอยาก harmonic นี้ แล้วมากดที่ช่อง D ตรงนี้เสียงที่ผมต้องการ ใกล้เคียงแล้วครับคุณผู้ชม ใกล้เคียงหรือยังเอ่ยนิดนึง นะครับนี่ก็คือ แต่ข้อเสียมันครับคุณผู้ชมครับข้อเสียมันในการตั้งสาย drop D แบบนี้บนเวทีก็คือตึงดังตึงดังตึงดังบนเวทีบางคนปิด volume แล้วก็เช็คที่เครื่องตั้งสายโอเคนี่คือโอเครอด เสียงมันม่วนเนาะเวลามันต่ำลงไป วิธีต่อไปครับที่ผมแนะนำส่วนตัวแล้วนะครับนี่ต้องขอบอกว่าไอ้นี่ไม่ได้ขายของแนะนำกันจริงๆบางครั้งครับคุณผู้ชมครับเจอเครื่องตั้งสายที่ ราคาถูกหรือว่าราคาอย่างบางครั้งเข็มมันบ่ขึ้นครับคุณผู้ชมถ้าใครใช้5สายหรือว่าอย่างเวลาตั้งสายเสียง B อย่างเงี้ยเสียงต่ำๆเสียง A เสียง C ครับมันบ่ค่อยขึ้นครับผมขอแนะนำตัวนี้ครับ ไอตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวเอาโอเคเดี๋ยวผม ให้มันโฟกัสนิดนึง เห็นนะครับนี่คือไอเครื่องตั้งสายของยี่ห้อ คอกเนาะผมอู้ดูนะภาษาอังกฤษมันแย่มากนะครับไอตัวเนี้ยแหละครับมันผมต้องขอขอบคุณนะครับ ต่อมือเบสวงมหาฟาเตอร์นะครับหรือว่าต่อช่างหำในตอนนี้ครับ เขาออกคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเขาเอามาให้ผมใช้ที่ร้านครับไอตัวนี้สามารถเวลาเรากดไปทีนึงครับตึกนึงเนี่ยเสียงมันจะหายมันจะตัดสัญญาณมาให้เสียงออกจากลำโพงนะครับแล้วมันสามารถวิ่งเข็มได้เร็วขึ้นเราก็สามารถเซต ตั้งสายหมุนได้รวดเร็วขึ้นนี่ต้องยกตัวอย่างนี้ครับถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนสัญญาณ5สายต่ำยังไงก็ตามครับมันจะตั้งได้หมดเลยตั้ง C B ตั้ง A ก็ได้ครับมันจะได้แบบตั้งต่ำได้มากเลยทีเดียวนะครับโอเค หาเช็คโฟกัสต่อนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นซีรีส์ full ที่เล่นกันนะครับ ไอ้ลังซีรีส์ full ถ้าขาย drop สายเล่นจริงๆนี้ บางคนเขาจะ drop ทั้งหมดลงมาทั้งหมดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟตเลยแล้วก็สายบนสุดเป็นเสียง C sharp ครับโอ้โหมันจะต่ำขนาดไหนคุณผู้ชม ใช่ครับแต่บางคนบางวงของวงฝรั่งนะครับ drop สายบนเป็นเสียง C เลย แล้วผมจะลอง drop C ให้ดู อันนี้ C sharp อยู่ อย่างครับ โอ้โห โอ้โห นี่เสียงนะครับ นี่เสียง A ทั้งเนี่ย โอ้โหต่ำมากเลยครับคุณผู้ชม บางครั้งต่ำเยอะๆนะครับสำหรับสายเบสที่บ่ได้เซตคอมาหรือว่าบ่ได้เซตย่องนี่คือเสียง B โอ้โห นี่เสียง B ครับ นะ มาตรงกับเสียง B ตำแหน่ง B ตรงนี้ เข้าใจตรงนั้นครับ ต้องการ โอ้โห นี่ยานลงมาเลย มันจะติดเฟส ติดเฟสไปเลยจริงๆ ลองเอาดรอป C พองาม อย่างบางวง วงฝรั่งครับ วง POD ดรอป C นะครับ Slipknot ก็มีบางเพลงนะ บางครั้งดรอป A เลย สังเกตบางคนเวลานักดนตรีที่ใช้เบสหลายๆ ตัว บางครั้งเขาดรอปรอไว้เลยนะครับ อย่างเช่นเพลงนี้ ต้องการที่จะเล่นแนวนี้ครับ ดรอปรอเลย คุณผู้ชมลองนึกดู โอ้โห แบบขนาดไหนครับ แบบสายยานมากแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือวิธีการดรอปสายประเภทแบบต่างๆ แต่จะหื้อชัวร์หรือว่าแนะนำจริงๆ ก็คือน่าจะมีเครื่องตั้งสายครับ นี่คือสำคัญเลยทีเดียว ส่วนเรื่องเครื่องตั้งสายเนี่ย ถ้าครั้งที่ผมแนะนำจริงๆ หรือว่าพอเป็นไปได้ขอขยับราคา ที่น่าจะสะดวก เพราะว่ามันเบาเสียงในตัว แต่ขอขยับราคาขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับ ขอขยับราคา หรือว่าขยับ เขาเรียกว่าขยับราคานั่นแหละนะ ข้อดีของมันก็คือตามราคาเนาะ แต่ถ้าเป็นมือเบสครับ มันจะต่างจากกีตาร์นิดนึง ก็คือเรามีเสียงต่ำที่ต่ำเกินไปจนเครื่องรับสายมันรับบ่ได้อะครับคุณผู้ชม มันจะมีความสำคัญ พูดง่ายๆว่าเข็มมันไม่ขึ้น อันนี้จากประสบการณ์ตรงผมซื้อมาใช้มาแล้ว แล้วลุงประสิทธิ์ก็แนะนำผมให้ใช้ของดีๆขึ้นครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ อันนี้ก็พอใช้ได้ครับ 200-300 ว่ากันไป แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ซื้อ 700 800 ไปก็ดี แต่ถ้าใครมีไว้ที่บอร์ดเลย แนะนำตัวนี้เลยดีกว่าครับ แนะนำตัวนี้กันไปนะครับ โอเค ตามนี้ ถ้าอย่างไรชอบใจอย่างไรครับ แนะนำกันมา มีเรื่องราวแบบไหนที่จะช่วยชี้แนะได้ เราจะจัดกันไป โอเค เจอกันครับ สำหรับมือใหม่ครับ ผมจะทำซีรีส์ยาวๆไว้ให้เลยสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นเบสเลยทีเดียว รับรองว่าดูแล้วมือเบสจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ แล้วก็ยังไงเล่นได้ช่วยชมช่วยแชร์ผมตวยกันแล้วกัน แล้วก็มีคอมเมนต์ไหนจัดมา โอเค อย่างไรดีๆ เราเดินทางไปด้วยกันครับ ขอให้ทุกคนเล่นได้นะครับผม เจอกันครับผม ขอบคุณครับ